โรงเรียนอนุบาลดูน่าสนุกจัง เราไปดูกัน การตรวจสอบสุขอนามัยเป็นสิ่งจำเป็นหลังจากเข้า สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณครูไหมเมย
สวัสดีตอนเช้าครับคุณครูไหมเมย
สวัสดีตอนเช้าจ้ะเด็กๆ โปรดเก็บสิ่งของต่างๆของตัวเองก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยกลับมาตรวจสุขลักษณะนะ
อันไหนล็อกเกอร์ของผมนะโปรดช่วยผมเก็บของของผม
อันไหนล็อกเกอร์ของฉันนะ โปรดช่วยฉันเก็บของของฉันในล็อกเกอร์
โปรดช่วยผมหาล็อกเกอร์ของผม โปรดช่วยผมเก็บของของผม
เด็กๆจ๊ะ แบมือพวกคุณให้ฉันดูว่าสะอาดหรือไม่ โมโม่ คุณก่อนเลย โมโม่ มือเล็กๆของคุณสกปรกหน่อยนะ เล็บของคุณค่อนข้างยาวทีเดียว เรามาเล็มพวกมันออกกัน อย่าลืมล้างมือหลังจากตัดเล็บนะจ๊ะ ถูฝ่ามือและข้อมือเพื่อให้มือของคุณสะอาด เราลองวัดอุณหภูมิกัน อุณหภูมิของโมโม่เป็นปกติ โมโม่สุขภาพดีมาก มีมี่ตาคุณแล้ว มือของมีมี่สะอาดจัง เราลองวัดอุณหภูมิกัน มีมี่มีไข้และต้องลดไข้ลง แปะแผ่นเย็นลดไข้ การดื่มน้ำปริมาณมากจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น มีมี่จ๊ะ ฉันได้แจ้งให้คุณพ่อมารับคุณแล้ว
หวัดดีครับคุณครู ผมมานี่เพื่อพามิมี่กลับบ้านไปพักผ่อน
คุณพ่อของมิมี่คะ มิมี่มีไข้และโปรดช่วยคอยดูแลมิมี่ด้วยนะคะ
แน่นอนครับ ขอบคุณ มิมี่ เรากลับบ้านกันเถอะ
เด็กๆจ๊ะ บอกครูของพวกคุณทันทีนะ ถ้ารู้สึกไม่สบายที่โรงเรียนอนุบาล เราไปห้องเรียนด้วยกันนะ เด็กๆจ๊ะ วันนี้เราจะทำซุปเปอร์คาร์จากกล่องกระดาษด้วยกันนะ
โอเคค่ะ คุณครูใหม่ๆ เรามาทำรถซุปเปอร์คาร์กันเถอะ ก่อนอื่นเรามาตัดกล่องกระดาษด้วยกรรไกรกัน
จากนั้นใช้มีดตัดรูปร่างของรถยนต์
เรามาใส่ล้อกัน เลือกประตูรถที่นายชอบ เลือกหน้าต่างรถที่นายชอบ เลือกไฟหน้าที่ดูดี พ่นสีรถยนต์ด้วยสีที่นายชอบ ผมอยากขับรถ รถซุปเปอร์คาร์แปลงร่าง ดูดูรถยนต์กำลังมา
เรามาถ่ายรูปด้วยกันดีกว่า สวัสดีจ้ะเด็กๆ ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว เราไปทานอาหารกลางวันกัน